บ่าวแดงเด้ บ่าวแดง ทำบักหมี่หม่องนี้แหม
นะ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ สับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ น้อยพ่องหนาพ่อง จะได้เคี้ยวพ่องเนาะ เนาะ เรียบร้อยแล้วครับ มาทำขั้นตอนต่อไปครับ ง่ายๆ เอาใส่ไว้นี่ ใส่ไปกันนี่ 3 คืนก็ได้กิ๋นแล้วครับ ลำนะครับ เป๋นไอ้หน่อส้มใหม่ หน่อส้มด่วนนี่ แก๋งใส่ป๋าก็ได้ แก๋งใส่หมูก็ได้ แก๋งใส่ป๋าเล็กป๋าน้อยได้หมด ใส่อี่ฮวกสะมัก สมัยก่อนนี่ใส่อี่ฮวก ใส่อี่เหนี่ยว ใส่ป๋าเล็กป๋าน้อยนะครับเนาะ แก๋งใส่ป๋าดุก แก๋งใส่ไก่ ใส่เห็ดถอบ เหมาะครับ อันนี้จะเป๋นน้ำซาวข้าวนะครับ อันนี้เป๋นน้ำแจ้ข้าวเนี่ยครับ น้ำข้าวหม่า แจ้ข้าวเหนียว เนี่ยครับ บ่ได้ยากเลยครับ ใส่เกลือไปเหียน้อย เพราะว่าเฮาใส่น้ำข้าวหม่าเนี่ย เฮาต้องก๋านความส้มมันนะครับเนาะ เนี่ยครับ ใส่เกลือไปเหีย เหียหมอกปะแล่มปะแล่มนี่ครับ ถ้าบ่ใส่เกลือมันก็จะ กั๋วมันจะอันนี้เนาะครับเนาะ บ่ต้องเก็มหลาย สาวมันเห็นเนาะ แล้วเองก็เรียบร้อยแล้วครับ หน่อส้มใหม่หน่อส้มด่วน3คืนก็กินได้แล้วนะครับเนาะจะแกงใส่หยังก็ได้ครับแกงใส่ปลาก็ได้แกงใส่ไก่ใส่เห็ดหอบได้หมดครับ ดองไว้ปิดฝาดองไว้3คืนนะครับเนาะ3คืนก็ส้มแล้วครับ หน่อส้มด่วน ตอนนี้นะครับแล้วปะกันที่ร้านครับสวัสดีครับ